สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องในยามเช้า ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาพี่น้องเนาะ มื้อนี้หยุด ซึ่งมาซอยเวียกอยู่เฮือนนั่นเอื้อยเนาะ ที่หลานที่ลูกเพิ่นเสียแหละพี่น้อง ลูกชายผู้เดียวเนาะ กะมื้อนี้กะเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะ นำหลานนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้กะได้ลงมาทางวัด แต่ก็ว่าลงมาแล้วเนาะ เพราะว่าตอนเช้าหาแบบยากพี่น้อง ยากเวียกหลายเนาะ บ่มีเวลาถ่ายคลิป ก็เลยแบบ ตอนนี้ก็เลยลงมาวัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะถ่าแต่กระโตกเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวสามัคคีกันอยู่ กะกินข้าวสามัคคีแล้วกะสิพากันขึ้นไปทางเฮือนพู้นแหละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอยู่วัด มีแต่ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำให้น้องซื่อๆ เนาะ อยู่วัดพี้แหละ มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญนำน้องเนาะพี่น้อง แต่ก็แบบว่าบ่ได้มีแบบว่าหยังเขาฮ้องแบบกองบุญหั้นนะ มีแต่แบบเฮ็ดต้นนำเนาะ เฮ็ดต้นนำน้องแล้วก็ใส่ทุกอย่างหั้นแหละ มันก็คล้ายๆ คือแบบเฮาเฮ็ดกองบุญหั้นแหละ แต่ก็เฮ็ดต้นพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังน้อย บ่คือแบบผู้ใหญ่หั้นนะ เขาก็เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะ อีพ่อเพิ่นไปอันมนต์หลวงพ่อมาแหละเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเฮ็ดบุญนำน้องหั้นแหละ ตอนนี้กำลังถ่าผู้เฒ่าเพิ่นกินข้าวสามัคคี หลวงพ่อหากินอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ มีแต่สิพากันขึ้นไปซอยเวียกอยู่เทิงต่อเนาะ ได้ยินเขาเว้าน้องหล่อขนาดเด้พี่น้อง แต่ว่าเฮากะบ่เคยเห็นดอก เพราะว่าเพิ่นตามเนาะ ได้ยินเขาเว้าอะ ยามกลางคืนก็ไปหาเคาะข้างเฮือนข้างซานเขา ประตูเฮือนเนาะ ประตูเฮือนอีแม่ใหญ่นี่น้องก็ไปหา แล้วก็พวกอันป้าๆ ลุงๆ เพิ่นก็ไปเนาะ ยามกลางคืนก็มื้อที่ไปถิ่มน้องแล้วหั้นใดพี่น้อง ยามกลางคืนก็ไก่กระตากหลายหลายเนาะ คิดย้านอยู่บ่ ก็บ่ปานใดนิดนึง แต่ก็หลังจากที่เฮ็ดบุญให้น้องแล้ว น้องก็คือสิไปไกลแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ เขาก็ได้ล้มงัวให้น้องไปเลี้ยงตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง กะฆ่างัวหั้นแหละ เฮ็ดบุญนำน้องตัวหนึ่งเนาะ ให้เพิ่นไปเลี้ยง เพราะว่าเพิ่นมักเลี้ยงงัวใด เพราะว่าไปกับสาวปานนี่ไปตลอดเนาะ กับน้องปานนี่ <laughs> <laughs> ผู้เอื้อยก็ไห้นำว่าซั่น สาวปานไห้นำหลาน ไห้จนตาตูบตาโป คิดฮอด เพราะว่าเคยไปเลี้ยงงัวนำกันเนาะ ก็สนิทกันแฮง <laughs> ก็เลยเอางัวให้น้องไปเลี้ยงตัวหนึ่ง เฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้อง จั่งใดก็ตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ เดี๋ยวเฮากะสิเอากระโตกแล้วกะสิขึ้น เสียงอาจสิเบาเนาะ หลายคนพูดว่าเสียงเบาเบา สาวแมงปอบ่ได้ใส่ไมค์พี่น้อง เว้าในโทรศัพท์เนาะ อาจจะแบบเวลาเฮาอยู่ไกลกะสิบ่ได้ยิน หรือว่าแบบเฮาเว้ามันเสียงบ่แฮงเนาะ กะเท่าที่เฮาเร่ง เฮาก็เร่งสุดแหละเนาะพี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวเฮากะสิไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นต่อเนาะ หลังจากขึ้นจากวัด ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง กะสิไปโมนำเพิ่นเนาะ เฮากะสิไปซอยเพิ่นจัก 1,000 บาทเนาะพี่น้อง ซอยเฮ็ดบุญนำน้องหั้นแหละ เพราะว่าครอบครัวเพิ่นกะบ่ได้มีปานใดดอกพี่น้อง กะขาดเขินอยู่เนาะ พอให้เพิ่นได้อันซื้อเครื่องมาอันไว้อันเฮ็ดบุญนำน้องนี่แหละเนาะ กะสิไปโมแล้วกะเฮ็ดต้นนำน้องเนาะ โมนำเฮ็ดต้นนำน้องนำใน 1,000 นี่แหละ เฮากะบ่ได้มีเงินหลายพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้กะสิซอยเพิ่นตัวนี้แหละ เพราะว่า <laughs> ก็ผูกพันกับหลาน กะคิดฮอดเนาะ กะคิดฮอด เคยหลิ้น เคยอีสังนำกัน กะเป็นหลายคนเพิ่นถามน้องคนใด กะจะเป็นคลิปตอนเมื่อปีกายนี่เนาะ ปีกายแหละ ยามนานี่แหละเนาะ แม่นบ่ ถ้าที่จำบ่ผิดนะ เป็นคลิปตอนที่น้องเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละพี่น้อง ที่หน้าน้องแบบถลอกเบิดในนี่เนาะ เป็นน้องคนนั้นแหละ รอดตายมาแล้วเทื่อหนึ่ง ก็ยังบ่พ้นเนาะพี่น้อง ก็คือว่าแหละ ความตายหนีกันบ่พ้นดอกเนาะ แต่ได้ยินเขาเว้าแบบเป็นความเชื่อนะ แบบเขาไปเบิ่งหมอหรืออีหยังเลย น้องยังบ่ทันได้อยากตายดอกพี่น้อง ยังบ่ได้ฮอดอายุ แต่มันมีแนว เหมือนกับมีคนเฮ็ดนะ แบบความหมาย แต่ว่าบัง มีแนวบังก็เลยแนมบ่เห็นเนาะ น้องหายังบ่ได้อยากเสียพี่น้อง น้องยังบ่ฮอดอายุเนาะ ยังบ่ฮอดอันอายุตายเลย แต่ว่ามีแนวพี่น้อง เท่าที่ได้ยินเขาไปเบิ่งหมอมาได้ เขาไปเบิ่งหมอมาแล้วเขาเว้าให้ฟัง ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องมันเป็นไปเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย ก็ต้องยอมรับเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนเด้อที่ส่งกำลังใจมาเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆก็ยังบ่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบเพิ่นเลยก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆยากเวียกแน่ หลังจากที่ ไปส่งสการน้องแล้วก็กลับมาก็ ดำไห้ดำนาถ้าแล้วเวียกมื้อนี้ก็ โลกาอีกคือเก่า <laughs> โลกาอีกคือเก่าเนาะ เลิกเวียกมายามกลางคืนก็เมื่อย นอน <laughs> เมื่อยแล้วก็นอน คันอันนั้นก็ค่อยเข้าไปตอบอยู่ตอบ เล็กๆน้อยๆแล้วก็แม่นได้ออกมา บางทีก็นอนรับป้าโทรศัพท์ตอบไปตอบมาก็รับป้าเนาะ ก็ FC ก็คงสิเข้าใจเด้อ <laughs> เพราะว่ายามเวียกยามงานเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปอันโมน้ำเพิ่น แล้วก็เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นนั่นแหละ ไปเอาบุญนำกันมื้อนี้พาพี่น้องไปเฮ็ดบุญเนาะ
ดูเป็นอะไร
หลังจากที่ โมบุญเฮ็ดต้นน้ำน้องแล้วแล้วก็ มาเบิ่งแม่ครัวพี่น้องทางนี้เป็นแม่ครัวเฮ็ดกินเนาะสจอยสแนล หน้าเป็นแว่นเลยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นกำลังหั่นผักอยู่
หั่นผักเนาะ
เฮ็ดกิน
ผมบ่ได้เคยเห็ดเด้อสิบอกเลยเด้อ
ซิมด้วยทิปมันเป็น
เอาแม่
ซื่อเด้อ
ไผกินดิบนี่ซิแม่
บ่เคยเห็ดนะเจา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 ะ
สาวใหญ่เฮานี่แหละนี่ ให้สาวใหญ่เฮาซิม บ่มีคนเฮ็ดเด้ค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเมียนเนาะพี่น้อง
เออใส่ยุบใส่แล้วเฮ้ย แต่มันมีหลาย
อันนี้เฮ็ดไว้ ย่อคนเขาขึ้นมาบ่แม่นบ่
เออบริอารมณ์ไปยอมบริสองคนมาเห็นประแตงอย่างกับผู้อิ่ม
นะ
เห็นไปได้ละ
นวดดูจ้ะ
ฮะ
นวดดู
เฮ็ดไว้ย่อแขกคน
พอแล้วใส่ละอะไร
บ่ซีมน่ะมันซีมบ่เข้ม
สิ้นนี่งามค่ะกะเลย
แค่นี้
พี่มาใส่พี่
พอป่ะ
ไหนเนี่ย
ลวกซอยจุเพิ่น
พอบ่เฮ้ย
เพียก็มีผู้ เป็นหมอ สดสดจากท้องเลย
ถ้วยรอบบัดนี้
ยายจะมีมึงไหวบ่กูมาหาเห็ดกูจะม้อย
อีหยัง มันมาหานะไอติกค่ะ
มันทำยาน
มันย่าน
ย่านซื่อ
มันยานมึงยานมึง
กูก็ย่านเพื่อน
มึงก็ยาน
ๆย่านเอาลูกเจ้าของอันนี้ก็ได้
ว่าพวกพี่ก็ยาน
มันหลอกกูก็เด้
หลอกอยู่ใช่นะ
มานะ
นี่อะไร
โกไปหาเห็ด
นี่อะไร
เออ
มาสั่นกูไม่ใช่
เออ
นี่มาถามแล้ววะเขากูเข้าดอนกูเห็นมันทานักซื่อๆบ่เห็นเมีย
เออ
มันย่านนะจ๊ะ
ออกหน้ากับบ่ได้หยังบ่
เอาหน้าก็สมอยอยู่
ออกหน้าก็ชะม้อยอยู่
แล้วยังบ่ถามพ่อแม่มาทาย
ยันถามเนาะ ตามคนอื่นเนาะ
เออ
ฉันนะใกล้ๆนี่ประมาณนี้แหละ
เออ
ผมจนยืนมันวะ
กลางคืนตอนเช้านี้
<laughs>
กลางเว้นโลกโลกมันไปหาเห็ด
ไปหลอกลุง
ผมจนยืนมันวะ
เออเออ
ลูกมาหาเห็ดเด้อปีเอ้ยวะเลยสมอย
ติ๊กเมื่อเฮือนนะ มันลายว่าคน
เออ
เออเออ
ในเฮือนนี่บ่ได้มาหาบ่จ้ะในเฮือนนี่
จักมันเฮือน
ติ๊กเมื่อพูน
ใช่ถ่ายมาคุ้นสิมาได้นะขึ้นบ่ได้แล้ว
เออแม่น
ติ๊กเมื่อเฮือนพูน
คันอยู่ตลาดจังแล้วลุงมันยินคืนนี่
ยันบ่
บอก
อลี
พอพี่น้อง
คือได้ยินอยู่เสียงรถว่ะมันมีบ่รถว่ะแต่เก่ามีรถน้อยในนี่ว่ะรถห้ามาเคยอยู่ว่ะเออที่แม่นใช่ว่ะได้ยินเสียงแกล้งแกล้งอยู่หั่นว่ะ
ไผ่ นี่กระโตกแม่ไปแน่ไปเลย โตกน้องอัน เออ เออนั่นแหละนะ
มีคนอยู่รถได้ว่ะแย่มันมาแล้วใช่ว่ะ
เออ เมื่อคืนนี่หาได้ มาอยู่รถ
เอาหนึ่งให้ผ่านเด้อ
เออเออ คือว่าอีแม่ใหญ่ก็ว่า ลงไปเคาะประตูเฮือนเราอะ
แต่มือเสียฮะลงไปเคาะเล้าฮะ
เมื่อเสียฮะ
แบบว่า
เออ
เอาเฮ้ย
อยู่เฮือนไอ้ติ๊กมันก็ไปเคาะ
คือว่าบอกอย่างนั้นเนาะ
เออ
มาตีพาใส่ไอ้ติ๊ก
แบบ ว่าจะ
เออ
ยังไปนอนบ่สิไอ้ติ๊กเว้าได้
เข้าใช้ก็เข้าบ่ได้เนี่ย สมมติว่านี่นะ
เออ
มันให้แล้วเว้าหักไปขอเพื่อนไม่ใหญ่มันบ่ได้เว้าแล้วออกไปส่องบ่เห็นหยังเราอ่ะ
มื้อ
มันบอก
เออ
เจ๊มันไปบอกแล้ววะ
ตื่นแล้วมันว่า
ยายมันตื่น
เออ
มาแล้วมันว่ามันให้อีอันพัน
อีอันพันจูแขนอันลงวัดผู้มันหามันบ่เข้า
นี่ค่ะ จูงแขนลงวัดถูก มันหัน
มันบ่เข้าวัดอันกูอยู่ในนี้มันเว้าสิอะไร
เข้าบ่ได้
เออ
มันเข้าได้แล้ววะ
เข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้
กูอยู่ในนี่อันว่ะหักส่วนนี่อันลงวัดแต่กูอยู่วัดมันว่ะกูมาแล้วมันว่ะ
เออเออ
มันเว้าไปสิเลย
มือเสียหั่นอันนะฮะ
มือเสียฮะแล้ว
มือมาอันแต่หงหมอรถจอดนะหั่นให้อันพันเห็นนะฮะ
เอออันพันฮะ
อันพัน
ว่ามาจูงอีอันลงไปวัดเหรอกูมาแล้วว่ะ
ลงหาบ่เข้าวัดได้กูอยู่นี่มันว่ะ
เฮ้ย
เออ
โทรหาที่เข่าแม่บัดนี่
เข้าบ่ได้เด้ยันเข้าบ่ได้
กระโตกยังหวาน
เอาไปล่าง
เออ
ลาบมัน ลาบชุบใส่มัน
มาขอสิยกไปช่วยให้ซีมดู
ลาบทุกเออใช่ลาบ
อันนี้ก็บ่เคยพันเห็น
ซิม
ซิมซิมแม่เล็กน้อยมันน่ะฟันนั่นน่ะมันก็เข้ากัน
ผัดมือไปทิ่ม มือไปทิ่มมันผัดมีแต่ไก่กระตาก อยู่หน้ากะกระตากอยู่เฮือนกะกระตาก คือว่าอยู่เฮือนเจ้ากะกระตากบ่จอย
ฮะ
เฮือนเจ้ากะกระตาก
กูฮุบออกนาบนอะไร
โอ้ยแมวไหนกลางคืน
ตาม
ไก่ติ๊กได้นะฮะ
แมว
แมวไก่ไอติ๊กซะ
ไก่ติ๊กกูออกนาหมดแล้ว
อยู่นา อยู่นานี่อีแม่ยัง
กูฮุบออกนอนนามือนะมือไปหาหมอหากูจัก
เออ เออ
ออกนอนนามือนะเฮ้ยขึ้นหน่อย
มื้ออัน มื้อน่ะอีแม่ก็ออกไปช่องอยู่นาเห็นแต่แมว
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ใส่บัน
แมว
เห็นแต่แมวแล้วไก่กระตากเห็นแต่แมวแล้วออกไป
นวดบัน นวดบัน
แมวมันมา
อืม
มาซุกเฮ้ยซุกท้องสวยเฮ้ย
พากันคั่วอยู่
ถูกจองถ้วยชุเออใส่
มันคั่วแล้ววัดบริมีกลิ่นมานางกระลำกระลิ่น
บ่ตีม ผมจะ
<laughs> คั่วอย่างเดียวบ่
กับบุมีนะนาง
หัวอย่างเดียว
กระลำกระลิ่นกับบุมี
เตรียมเมียนคนมาโมพี่น้อง
กูสิเอารักษามันกูเด้อ
แซ่บบ่แซ่บ
มาโมบุญเนาะ
ไปกับไผ่
โอ้ย
กูสิซื้อผักไป
มึงไปกับไผ่
แซ่บแล้วละว่าพุ่นชิมนี่ก็ได้ชิมจนสิอิ่มเลย
เอาปิดแน่ทางสถานเลย
เอาเฮ้ย
เออเออ
มาเฮ้ยชุบอันหนึ่ง
ซิมได้เรื่องเลยขนมบกเข้มเลยเนาะ
เอาที่เข่ากูก็ได้เห็นแต่ยังไม่ได้เข่ากูมีเลือกหาอุ้มมาค่ะ
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากสะก่อนเนาะเพราะว่าซอยเวียกเพิ่นก่อนเพราะว่ามันยุ่งยากเนาะ หลังจากที่ก็ เฮ็ดบุญน้ำน้องเป็นแล้วเป็นทีมห้อยเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนสบายดี
คันลาบแล้วเฮา ก็นอนเพียแม่น
ซอยก่อนยันคนมาหลายเนาะ